สวัสดีในวันพฤหัสบดีที่ แปด สิงหาคม สองห้าหกแปด ค่ะทุกคน วันนี้ปิ่นจะชวนทุกคนมาคุยกันเรื่อง ค่าใช้จ่ายต้องห้ามทางภาษีคืออะไร พร้อมยกตัวอย่างทั้ง สิบสาม ตัวอย่างมาให้ทุกคนดูค่ะ ค่าใช้จ่ายต้องห้ามทางภาษีหมายถึง รายการค่าใช้จ่ายทางบัญชีที่ไม่สามารถหักลดหย่อนรายได้ ของกิจการในการคำนวณกำไรสุทธิทางภาษีได้ค่ะ ตามมาตรา หกสิบห้า ตรี แห่งประมวลรัษฎากรไทย ซึ่งต้องบวกกับเมื่อยื่นภาษี เพราะไม่เป็นรายได้ทางภาษีแม้จะบันทึกค่าใช้จ่ายทางบัญชีแล้วก็ตามค่ะ ประเภทค่าใช้จ่ายต้องห้าม ซึ่งสรุปจากมาตรา หกสิบห้า ตรี ที่เจอบ่อยๆ สิบสาม ตัวอย่างนะคะ หนึ่ง ค่ะ เงินสำรองต่างๆ เช่น เบี้ยประกันชีวิต ค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญ ต้องห้ามทั้งส่วนที่บันทึกบัญชีค่ะ สอง เงินที่จ่ายเข้ากองทุนใดๆ นอกจากกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ สาม รายจ่ายส่วนตัว การให้โดยเสน่หา การกุศลที่เกินเกณฑ์ เพราะอนุโลมไม่เกิน สองเปอร์เซ็นต์ ของกำไรสุทธิค่ะ สี่ ค่ารับรองเกินโควต้า หรือเกิน สามเปอร์เซ็นต์ ของรายได้รวม หรือ สิบ ล้านบาทค่ะ ห้า เบี้ยปรับและเงินเพิ่มภาษีหรือค่าปรับตามกฎหมาย หก รายจ่ายโดยไม่มีหลักฐาน เพราะผู้รับไม่ชัดเจน เช่น ใช้เงินสดโดยไม่มีใบเสร็จ เจ็ด จ่ายหากันเองในเครือ บริษัทแม่ บริษัทลูก แปด ดอกเบี้ยจ่ายจากทุนหรือเงินกองทุนของบริษัทเอง เก้า ค่าใช้จ่ายจากการถือครองหรือใช้อสังหาของบริษัทเอง สิบ ค่าเสื่อมราคาเสียหายที่อาจได้คืนตามประกัน จนกว่าจะใช้จริง สิบเอ็ด ค่าใช้จ่ายเชิงลงทุนเช่น ซื้อสินทรัพย์ถาวรทั้งหมดจะต้องตัดค่าเสื่อมไม่หักทั้งก้อนทันที สิบสอง ค่าใช้จ่ายไม่ใช้เพื่อธุรกิจหรือไม่เกี่ยวกับประเทศไทย เช่น จ่ายให้สาขาต่างประเทศที่ไม่มีหลักฐานชัดเจน สิบสาม ขาดทุนสะสมย้อนหลังเกิน ห้า ปี จะไม่สามารถนำมาหักได้ยกเว้นคืนมาไม่เกิน ห้า ปี แล้วทำไมอะคะ จึงต้องแยกบัญชีค่าใช้จ่ายต้องห้าม หนึ่ง ป้องกันไม่ให้บัญชีทางภาษีไม่ตรงกับบัญชีทางการเงินค่ะ สอง ปรับยอดกำไรตามภาษีให้ถูกต้อง ลดความเสี่ยงประวัติหน้าที่ผิดพลาด สาม หลีกเลี่ยงการถูกตรวจพบแล้วถูกปรับเรียกเก็บภาษีย้อนหลังค่ะ แล้วมันจะมีวิธีบริหารค่าใช้จ่ายต้องห้ามให้ถูกต้องตามกฎหมายภาษีไหมอะคะ มีค่ะ คือ หนึ่ง จัดหมวดหมู่บัญชีแยกเฉพาะ โดยระบุว่าสิ่งใดเป็นรายจ่ายต้องห้าม สอง จัดเก็บเอกสารครบถ้วน เช่น ใบเสร็จรับเงิน ใบเสร็จภาษี ใบกำกับภาษี สาม กำหนดนโยบายภายในค่ะ สำหรับค่าใช้จ่ายส่วนตัว สายบันเทิงหรือกองทุนต่างๆ สี่ เลือกใช้บริการจากผู้เชี่ยวชาญค่ะ ให้ผู้เชี่ยวชาญเข้ามาช่วยคัดกรองรายการ แล้วก็เตรียมเอกสารภาษีให้ชัดเจนค่ะ เรามาดูคำถามที่พบบ่อยๆกันนะคะ อย่างเช่น ค่าใช้จ่ายส่วนตัวของเจ้าของกิจการสามารถหักภาษีได้ไหม คำตอบค่ะ ไม่สามารถหักได้ ต้องถือว่าเป็นค่าใช้จ่ายต้องห้ามตามกฎหมายนะคะ แล้วถ้าบริษัทจ่ายเบี้ยประกันชีวิตให้พนักงานเกินจริง เราจะต้องจัดการยังไงบ้างอะคะ คำตอบก็คือ ส่วนที่เกินจะถือเป็นรายจ่ายต้องห้ามค่ะ ต้องบวกกับช่วงคำนวณภาษี คำถามต่อมา แล้วค่าอาหารเลี้ยงลูกค้าหรือพนักงานหักภาษีได้เท่าไหร่คะ คำตอบก็คือ หักได้ไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ ของรายได้หรือยอดขาย และต้องไม่เกิน สิบ ล้านบาทค่ะ แล้วต้องมีเอกสารให้ชัดเจนด้วยนะคะ แล้วถ้าเราจ้างบริษัทที่รับทำบัญชีอ่ะ เขาจะช่วยเราได้ยังไงบ้าง ช่วยได้ค่ะ หนึ่งคือ บริการจัดทำบัญชีรายเดือน เขาจะแยกรายการค่าใช้จ่ายต้องห้ามไว้โดยชัดเจนเลยค่ะ สอง บริการเตรียมและยื่นภาษีบริษัท เขาจะเตรียมให้เราค่ะ ให้สอดคล้องกับนโยบายของโครงสร้างภาษี สาม บริการให้คำปรึกษาด้านภาษีและบัญชี เขาจะมีทีมผู้เชี่ยวชาญค่ะ ช่วยคุณควบคุมค่าใช้จ่าย ไม่ถูกจัดว่าเป็นค่าใช้จ่ายต้องห้าม สี่ บริการตรวจสอบบัญชีและจัดวางระบบภายใน เขาจะเตรียมตัวรับการตรวจสอบภาษีอย่างมั่นใจ เดี๋ยวอาจจะต้องทำอีกหนึ่งคลิปขึ้นมาค่ะ เรื่องการเลือกสำนักงานบัญชียังไงให้ได้คุณภาพค่ะ สรุปแล้วค่าใช้จ่ายต้องห้ามทางภาษีมีความหลากหลายและซับซ้อนตามที่กฎหมายกำหนดไว้นะคะ เจ้าของกิจการและนักบัญชีควรเข้าใจให้ชัดค่ะ ทำบัญชีแยกแยะรายการและจัดทำเอกสารให้ครบถ้วน เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต พร้อมกับใช้บริการจากผู้เชี่ยวชาญเพื่อลดความเสี่ยงและดำเนินธุรกิจอย่างมั่นคง